ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอมเองค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ AiMSERi ART นะคะ ก็วันนี้ก็มาฉากเปลี่ยนเนาะ วันนี้มาอยู่กับตรงหน้าโต๊ะทำงานเอมนะ <laughs> ถ้าดูคลิปที่แล้วนี่น่าจะรู้ว่าเอมได้โชว์ไปแล้วว่าเอมได้ทำ Desk Makeover ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในโฉมใหม่ของโต๊ะทำงานเอม <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันดี ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ วันนี้ทำอะไรดีนะ เราจะวาดรูปแต่ว่าถ้าจะวาดรูปธรรมดาก็ดูจะธรรมดาเกินไป ก็เลยว่า ลองลงสีกับสีที่เราไม่เคยลองดีกว่า คือพอดีเอมอะไปซื้อโทนสี2เซตมา เป็นโทนสีที่เอมชอบนะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็มาดูเลยดีกว่าว่าของที่เอมซื้อคืออะไรนะคะ นี่ก็คือไฮไลท์เรโทรนั่นเอง มันมีทั้งเซตทั้งสดใสนะคะ แล้วก็เป็นเซตที่เป็นสีออกแนววินเทจนะคะ คือเอ็มว่าเอ็มชอบสีแบบปกติเอ็มไฮไลท์อย่างเงี้ยเอ็มใช้อะก็มันก็จะเป็นแบบสีแบบสีสันสดใสเนาะสีเป็นแบบนีออนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบเราอยากจะใช้สีโทนนั้นตลอดเวลาเอ็มก็เลยแบบมันมีสีแนวนี้ออกมา ก็เลยตัดสินใจซื้อมาแบบไม่คิดเลยอะแบบซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ยลองใช้ไปบ้างแล้วนะคือแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นใช้แบบไฮไลท์คำที่แบบสำคัญสำคัญอย่างที่คนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไฮไลท์เอาไว้ทำอะไรอะไรอย่างนี้เนาะแบบไฮไลท์ข้อความสำคัญหรือว่าอะไรที่เราต้องการเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็ใช้มาแค่นั้น แล้วก็อยู่ดีก็วันหนึงก็แบบเอ๊ะทำไมเราไม่ลองเอาไฮสีไฮไลท์อันเนี้ยมาวาดรูปมาลงสีดูล่ะมันก็อาจจะได้เป็นแบบแนวที่แปลกๆเหมือนกันนะเพราะแบบเอ็มไม่เคยแบบลงสีแบบใช้ไฮไลท์เลยอะไรเงี้ยก็วันนี้เราจะมาลองกันนะว่าจะเป็นยังไง แน่นอนว่าเอ็มยังไม่เคยลองเอามาลงสีแบบระบายสีแบบจริงๆสักทีอะไรเงี้ยก็มาดูกันว่าจะเละหรือว่าจะออกมาดูดีแล้วกัน <laughs> หรือดูพอไปได้อะไรเงี้ย กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะวาดรูปอะไร เหมือนตอนเวลาคนกินข้าวนะแบบคิดไม่ออกว่าวันนี้กินอะไรดีก็เหมือนกันอะวันนี้วาดอะไรดีอะไม่มี inspiration ในการวาดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเอ็มไป search หาใน Pinterest ดีกว่าว่าจะมีรูปอะไรน่าสนใจให้เอ็มลองวาดดูกันนะคะ ปกติจะชอบวาดรูปคนนะ ปกติเล่นก็จะชอบวาดผู้ชายด้วย ถ้างั้นวันนี้มาลองวาดผู้หญิงดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง หานางแบบผู้หญิงดีกว่า face ละกัน มีความรู้สึกว่าอยากลองเล่นหน้าดู กะว่าจะเลือกสัก3รูปละกัน 3 รูปเนาะมาลองวาดดูก็คือรูปหนึ่งก็จะเป็นของสีสดใส อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นแนววินเทจอะไรเงี้ยแล้วก็อีกรูปที่3เนี่ยก็ว่าจะเอามา mix and match เลยว่าจะเป็นยังไงนะ บางทีการแค่จะเลือกหาเนี่ยก็ใช้เวลานานแล้วนะ แบบ เอ๊ะ จะวาดคนนี้ดีไหมนะ หรือยังไงดีนะ หรือทรงผมเก๋จัง โอเค เราได้มาแล้ว3ลูกก็คือรูปนี้นะคะ แล้วก็รูปนี้กับรูปนี้ โอเค เอานี้เป็นสดใสดีกว่า อันนี้ไม่ใช่สดใส อันนี้เป็นวินเทจ ให้สดใสคืออันนี้ นั่นต่อไปอันนี้ก็เป็นแบบวินเทจละกัน อันนี้ก็ merge ไปเลย โอเค <laughs> โอเค วันนี้เอ็มใช้กระดาษประมาณ A4 นะคะ เอานี้ทับไว้ด้วย เดี๋ยวมันกระดก <laughs> เอา A4 กระดาษ A4 ข้างหลังมาลองด้วยเผื่อแบบมันซึมนะ จริงๆเขาบอกอยู่แล้วว่าสรรพคุณเขามันไม่ซึมหรอก แต่ก็กันไว้ก่อน ก่อนที่เราจะมารู้จักสีเนี่ย เราควรที่ต้องลองสีก่อนว่า สีแต่ละสีเป็นยังไง มันจะเป็นการ ง่ายต่อการเลือกนะคะ เรามาเริ่มกับสีของเซตที่มันเป็นสดใสนะ สดใส สดใสก็จะมีนี่มา งั้นเรามาต่อกันด้วยสีของอันนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเอ็มเรียงเอาไว้ตรงนี้ก่อน จะเป็นเซตของสีวินเทจนะคะ โอเค เราก็จะมา ใส่ไปตรงนี้ โอเค นี่ก็คือสีทั้งหมดนะคะ เอ็มชอบใช้ดินสอกดไส้สีแดงหรือว่าดินสอไม้สีแดงเนี่ย เพราะว่าพอเวลาเราสเก็ตงานน่ะ มันกระดาษมันจะไม่ค่อยเลอะ แย่งความสนใจกับหมึกอะไรเงี้ยเท่าไหร่ ก็เลยแบบชอบที่จะใช้ แล้วเรามาเริ่มวาดดีกว่าเนาะ อาจจะวาดไม่ได้ดูเป็นแบบเหมือนจริงนะ คือแค่จะลองแล้วก็อาจจะวาดออกมาให้มันดูเป็นการ์ตูนด้วยซ้ำ นะคะ วาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สเก็ตแรก เรามาลองลงสีกัน กับเซตแรกเลยก็คือเซตสดใสนะคะ <laughs> ดูซิว่าน้องเขาจะเละไหม <laughs> จะเริ่มจาก สีเหลืองสีอ่อนก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วนะคะกับอันแรก การสีที่ใช้ก็คือสีข้างบนนะคะ <laughs> งั้นเราไปต่อกัน กับสีโทนต่อไปเลยละกัน <laughs> โอเคว่าเสร็จแล้วมาลองลงสีกันเลยนะคะ ได้เวลาใช้ทั้งสองสีแล้วนะ <laughs> ทั้งสองโทนแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูภาพเต็มๆดีกว่า ซึมไหม ก็นิดหน่อยนะ ไม่ซึมมาก อย่างน้อยไม่โดนกระดาษที่แบบรองไว้อะไรอย่างเงี้ย โอเค นี่นะคะ <laughs> รีบวาดมากเลย อาจจะแบบวาดออกมาได้ อุ้ย เส้นแบบยุ่งเหยิงนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็โอเคอ่ะ ก็ได้อยู่นะ แบบเล่น คือสีค่อนข้างแบบระบายยากเหมือนกันนะ แบบจะเกลี่ยสีจะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ คือ ยากอ่ะ คือถ้ามีความรู้สึกว่าถ้ามันแบบอีกนิด คือเนี้ยก็เละแล้วแหละ คือมีความรู้สึกว่ามันเละอะไรเงี้ย แต่แบบก็พยายามถ้าเละแล้วก็ขอให้มันเละแบบสวยๆแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ออกจาก comfort zone นิดนึงอะคือเราไม่ได้ติดอะไรกับการที่ว่ามันจะต้องเป็นสีที่ไว้สำหรับระบายสีอะไรเงี้ยเองก็เอาสีพวกนี้มาลองเล่นดูมันก็ได้โทนสีที่แบบแปลกดีที่แบบเราไม่เคยได้ใช้อะไรเงี้ยสนุกดีนะสนุกนะเพื่อนๆคนไหนอยากลองเอาไปทำก็ไปลองได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นสีโทนนี้ก็ได้นะถ้าไม่มีถ้าแบบมีไฮไลท์ที่บ้านเป็นสีแบบนีออนหรือว่าสีสดๆอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาลองเล่นได้แต่อันนี้พอดีแบบเอ็มแบบซื้อนี้มาใหม่ก็เลยลองเล่นดูอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> มันก็ได้อีก feel หนึ่งอะแบบไม่เคยวาดออกมาเป็นแบบ feel แบบนี้เหมือนกันก็แปลกตาดี <laughs> สำหรับตัวเองด้วยถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ชอบแบบหรืออยากจะมีแนะนำให้เอมแบบลอง paint สีแปลกๆหรืออะไรเงี้ยก็สามารถแนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเอมก็จะเอาสีพวกนั้นเนี่ยมาลองวาดดูมาลอง paint ดูนะว่ามันจะออกเป็นยังไงจะออกจะเละไหมหรือว่าจะ work ไหมอะไรอย่างงี้นะก็สนุกสนุกดีทำอะไรที่มันแบบออกจาก comfort zone นิดนึงก็เป็นอะไรที่ challenge ตัวเองดีนะ <laughs> ไงก็วันนี้ก็คลิปก็มีเท่านี้นะคะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะแล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย <laughs>